โปรโมชั่นออกรถเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ไม่ใช้คนค้ำ สวัสดีค่ะ พบกับ ISUZU ไกโปแรง วันนี้พานั่งก่อนเลย เพราะว่าจะพาดูนี่เลยล้อแม็กสีดำที่แต่งใส่มากับตัวแคป S D A สีเทานะคะ เพื่อที่จะได้เห็นกันชัดๆว่าสวยแค่ไหน คันนี้โหลดสเต็ปหน้า สอง หลัง สี่ นะคะตามไปดูใกล้ๆเลยดีกว่า ออกโปรโมชั่นก่อนเลยดีกว่าเผื่อใครที่จะลังแบบว่ารอฟังอยู่นะคะ โปรโมชั่นออกรถเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ไม่ใช้คนค้ำค่างวดแค่งวดละ เก้าพันหนึ่งร้อย บาท แปดสิบสี่ งวดนะคะ จะได้อะไรบ้างนี่เลยค่ะล้อแม็ก ล้อแม็กนะคะ คันนี้ลูกค้าใส่เป็น ที อี สามเจ็ด สีดำเงานะคะ เลือกได้นะ เราจะเลือกได้ว่าจะเอาลายแบบไหนสนใจอะไร ส่งลายทักพี่ก้อยมาเลยนะคะ แล้วก็ยางตัวนี้จะเป็นยาง สองสี่ห้าทับเจ็ดห้า แล้วก็ด้านหลัง ด้านหลังนะคะ เขาจะโหลดจะบอกว่ามันจะมีแค่ว่าเอากี่นิ้วกี่นิ้วใช่ไหม คุณจะเอาสอดกี่นิ้วบอกมาได้เลย เราจัดให้ได้ทั้งหมดนะคะ จะสอดทั้งมือเข้าไปก็ได้นะเออ แล้วก็ด้านหลังนี่ จะบอกว่าเรามีกระบะ liner ไร้ขอบด้วยนะคะ แต่ว่าคันนี้ลูกค้าใส่มีขอบ จะเอาไม่มีขอบหรือมีขอบก็ได้ทางโชว์รูมก็จัดให้ได้นะคะ อย่าลืมค่ะ ใครสนใจออกรถ ISUZU โทรหาก้อยนะคะ ศูนย์หกหนึ่ง หกเจ็ดแปด แปดแปดเก้าเก้า เพราะว่าออกรถกับก้อยเลิศที่สุด เอ้ยอย่าลืมนะ จองช่วงนี้นะคะ แค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท รับแหวนทองด้วยนะคะ ได้ถ่ายคลิปรับแหวนทองกับเฮียซงของเราด้วยนะคะ แล้วก็รุ้นเครื่องใช้ไฟฟ้านะจ๊ะ ใครจะได้อะไรมาดูเลยจ้า ไป